อธิบายหน่อยอาจารย์
วันนี้ก็จะได้นำพาเราท่านทั้งหลายได้มา เอาสักการะ พุทธคยา ซึ่งเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่เราท่านทั้งหลายได้มองเห็นอยู่ ด้านหลังอาตมาภาพนี้ และภายในเจดีย์นี่จะมีหลวงพ่อพุทธเมตตาซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยมากเลยถ้าเข้าไปเห็นแล้วก็โอ้ท่านมีเมตตามากอ่ะ ก็จะมีชาวพุทธหลั่งไหลกันมาแสวงบุญ ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมมาจนถึงเดือนเมษายนก็จะมีชาวพุทธหลั่งไหลมาจากหลายประเทศเพื่อที่จะมากราบไหว้สังเวชนียสถานสี่ตำบล เจดีย์พุทธคยานี่ก็เป็นสังเวชนียสถานอีกหนึ่งหนึ่งแห่ง หลังจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ออกบวชเสร็จ ก็แสวงหาโมกขธรรมแล้วก็ได้มานั่งสมาธิแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าณจุดตรงนี้แหละ ฉะนั้นเขาให้สมญานามกันว่าสถานที่แห่งนี้นี่จะเป็นสะดือของโลก สะดือของโลกและชาวพุทธทั่วโลกก็จะมา ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้วก็อธิษฐานกันแล้วก็จะสำเร็จ เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มีมนต์ขลังมากเลยท่านทั้งหลาย ทำไมว่ามีมนต์ขลังก็คือต่าง ชาวพุทธต่างประเทศหลายประเทศก็จะมาที่นี่ก็จะมาไหว้พระสวดมนต์ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็จะบังเกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านี้นั่นเองไป
เทวาสัทธมนุสาเวสุงอภัสรานังเทวานังวา สุตเสนังเทวานังสัทธังสุตวาอปนิตกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตังภะคะวตาภา นัสสิยังอิสิปตเน วันตันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคือ ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ก็ หลังจากได้เข้าไปทำวัดสวดมนต์ในพุทธคยา ก็ ระหว่างทางในการที่จะเดินทางกลับ ที่พักก็เห็น ชาวทิเบตก็ได้ นำเอาพระพุทธรูปหรือว่า รูปของพระโพธิสัตว์หรืออะไรต่างๆมาวางขายซึ่งทำด้วยทองเหลืองเห็นแล้วก็สวยสดงดงามน่าจะซื้อไปฝาก ตัวนี้ how much ห้าร้อยบาทอืมห้าร้อยบาท ตัวนี้ล่ะ สองพันบาท ทิเบตบอก ก็เป็น คนทิเบตก็ได้มา ขาย
อยากจะถีบลง
ซึ่งมาทุกปีก็จะเห็นทุกปีจะวางขายแบบนี้เป็นงาน handmade งานฝีมือ เนปาล Thank you thank you บรรยากาศ ซึ่งก็จะเป็นพุทธมหายาน